วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่อิตาลีนะคะประกาศให้เริ่มใส่หน้ากากในทุกที่ไม่ว่าจะเป็นการเดินทั่วไปหรือการเข้าไปในร้านนะคะเป็นการยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัย ที่เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยใส่เฉพาะตอนที่จะเข้าไปซื้อของในร้านแต่ตอนนี้เนี่ยคือ คุณต้องใส่ตลอดเวลาตอนนี้พี่นกก็พูดอยู่ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะแต่สังเกตว่า อ่า background ของพี่นกนะคะ คนจะเริ่มใส่หน้ากากตลอดเวลาค่ะเพราะว่าตัวเลขของการติดเชื้อเนี่ย เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะคราวนี้ วิดีโอนี้เนี่ยพี่นกมาสั้นๆเลยนะ เพราะว่า มีคำถามจากสาวๆที่พี่นกดูแลอยู่นะคะพอดีมันมีเคสแล้วก็พี่นกคิดว่าอยากจะมาแชร์มุมมองนี้ให้พวกเราฟังกันด้วยก็คือว่า มันมีเคสของการไม่เข้าใจกันค่ะว่าเอ๊ะ คุยกันไม่กี่เดือนแล้วก็ผู้ชายบอกว่า รัก แบบเออรอรอเจออ่ะช่วงนี้มันโควิดเนาะอะไรเงี้ยรอเจอแล้วก็รักอะไรเงี้ยคราวนี้ผู้หญิงด้วยความที่อาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมา ไม่ค่อยดีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าแปลว่า สองสามเดือนไม่น่าจะรักได้ ทำไมถึงพูดว่ารัก จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือเออ อีกเคสหนึ่งก็คือมีคำถามเหมือนกันว่า เออพี่ หนูคิดว่าหนูก็รักเขาอะแต่แบบ เขาบอกเขารักหนูแต่ทำไมทำไม่เห็นเหมือนที่ คิดเหมือนทำไมทำไม่เห็นเหมือนกับ คำว่ารักที่เขาพูดเลยอะไรเงี้ยอ่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของ วิดีโอนี้แหละคือการที่เราจะวัดใครว่ารักมากกว่ากันนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามัน มันทำไม่ได้ อ่ะมันจะเป็นคำถามโลกแตกเพราะอะไรรู้ไหมการที่เราพูดว่ารักอะค่ะรักคือ love love เป็น uncountable noun พี่นกเคยบอกสาวคนหนึ่งไปอย่างนี้คือ เอ่อสังเกตไหมถ้าเราบอกว่า how much how much you how much do you love me how much do you miss me การที่เราใช้ how much because มันเป็น uncountable ใช่ไหม รักนับไม่ได้ รักนับไม่ได้ดังนั้นเนี่ยการที่คนสองคนจะสื่อออกมาว่าคำว่ารักอ่ะ มันอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนอ่ะ มันอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนว่า ความรู้สึกระดับไหน เขาเรียกว่าเนี่ยคือความรู้สึกที่เขาบอกว่าคือรักนึกออกไหมคะแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันแล้วก็มองว่า ด้วยระยะเวลาแค่นี้ยังไม่น่าจะเรียกว่ารักอ่ะก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นพี่นกก็เลยคิดว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เราเริ่มไปงัดข้อกันว่าใครรักใครมากกว่ากัน หรือว่าการที่เขาอ่ะเพิ่งรู้จักเราแค่นี้เอง ไม่น่าจะใช่หรอกคำว่ารักของเขาอาจจะไม่จริงอะไรเงี้ย พี่นกอยากจะให้มองว่าคนเราต่างกัน แล้วก็ทุกคนมีพจนานุกรมของความรักอะค่ะ นิยามความรักอะไม่เหมือนกันเลย คุณลองเข้าไปใน Google นะ ใน Google แค่พิมพ์ว่า love is หรือคำว่ารักคืออะไร คุณยังเจอคำนิยาม ไม่รู้กี่ร้อยคำอะ เพราะว่าความรักของพวกเรามัน มัน มันไม่มีนิยามตายตัวใช่ไหมคะ แต่รู้ว่ามันคือความรู้สึกดีๆ ที่มีให้คนคนหนึ่ง แต่จะมีขอบเขตมากมายขนาดไหนมันอยู่ที่ตัวบุคคล คราวนี้ เอ่อกลับมาที่พอพอมันมีคำถามแบบนี้ขึ้นในใจมันก็จะเกิดอะไรคะ มันก็จะเกิดความดราม่าน้อยอกน้อยใจ เพราะว่าไม่รู้ค่ะว่าเออแบบเอ๊ะเขารักเรามากพอหรือเปล่าทำไมเขาบอกว่ารักแต่ทำไม่เหมือนเลยอะไรเงี้ย พี่เราถึงบอกไงว่าคำว่ารักของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะประกอบไปด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่คำว่ารักในมุมของเราคนที่บอกว่ารักเนี่ยต้องทำแบบนี้นะ สี่ ห้า หก เจ็ด บังเอิญว่าไม่ตรงกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักเรานะ เพียงแต่ว่าความรักแบบของเขาอ่ะมันอาจจะไม่ตรงอยู่ในพจนานุกรมของเราก็ได้ใช่ไหมคะ คราวนี้ พอเกิดเรื่องแบบนี้สิ่งที่พี่นกอยากจะให้ทำก็คือ คุยค่ะ สื่อสารกันให้เข้าใจ เพราะถ้าเกิดยังสื่อสารกันไม่เข้าใจนะคะ สิ่งที่ตามมาคือดราม่าโดยการตีความไปเอง ผู้หญิงเป็นคนที่ชอบตีความ อันนี้คือลักษณะของผู้หญิงในความสัมพันธ์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ สิ่งที่เจอบ่อยๆก็คือฝ่ายหญิงอะค่ะ ด้วยความเป็นมนุษย์เพศหญิงจะเป็นมีความเขาเรียกว่ามีความ empathy มีความ care มีความ sensitive กับความรู้สึกมากกว่า แล้วก็ details มากกว่า ก็จะตีความค่ะ ตีความจากการกระทำ ตีความจากคำพูด ตีความทุกๆอย่างโดยไม่ถาม พอไม่ถามเนี่ยมันก็เกิดดราม่าค่ะ เพราะว่าการที่เราตีความเราไม่รู้เลยว่าความหมายจริงๆคืออะไร เพราะเราไม่สามารถเดา ความคิดของเจ้าตัวได้อะค่ะ เราก็ได้แต่เดาใช่ไหมคะ แต่มันก็จะมีความซับซ้อนค่ะในผู้หญิง เพราะว่าบางทีที่ไม่ถาม การที่ตัดสินใจไม่ถามอะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวเธออาจจะคิดว่า เอ๊ะถามไปอาจจะไม่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวอย่างงู้น เดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวอย่างนั้น เนี่ยแหละค่ะ คือความซับซ้อนของ นี่คือความซับซ้อนของของพวกเราเวลาเรา กำลังจะเกิดดราม่าค่ะ <laughs> มันจะเหมือนเป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ เหมือนภูเขาน้ำแข็งค่ะว่าเราอะแสดงออกไป เท่านี้ แต่ การที่เบื้องหลังของการกระทำเนี้ยมันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยที่อยู่ภายใต้ ภูเขาน้ำแข็งก้อนเนี้ยซึ่งอีกฝ่ายมองไม่เห็น แต่เรารู้ค่ะว่ามันอะไรบ้าง ความความจริงในใจของเรามีอะไรบ้าง ความกังวล ความแคร์ ความกลัว หรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็นภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้ทะเลอะค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามเห็นเราอะก็คืออาการ อาการของเราแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่จะทำให้ดราม่านี้หมดไปคือเราอะต้องมาสำรวจใจตัวเองอะว่าใต้ภูเขาน้ำแข็งก้อนนั้นมีปัจจัยอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้พยายามสื่อสาร สื่อสารยังไงให้เขาเองอะฟังเข้าใจ แล้วก็ ไม่เป็นการ blame กันนะคะ การสื่อสารที่ไม่เกิดดราม่าคือการที่ไม่ blame กันนะคะ เป็นการแค่แชร์ให้ฟังอ่ะ เหมือนเป็นการแชร์ information ให้กันฟังว่า เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฉันจะรู้สึกแบบนี้เพราะแบบนี้ โดยที่ไม่ไม่ต้องไปใช้คำว่า you ทำหรืออะไรเงี้ย ใช้เป็น I message จะดีกว่า เพราะว่าการที่แบบไปบอกว่าเนี่ยเวลา you ทำแบบนั้นน่ะ เวลา you ทำแบบนี้อ่ะ หรือทำไม you ไม่ทำแบบนั้นทำไม you ไม่ทำอย่างนี้ มันจะกลายเป็นพอ you ขึ้นก่อนนะคะ เขาก็จะเริ่มหาข้อ ข้อ ข้ออธิบายให้ตัวเขาเองอ่ะ แต่ว่า ถ้าเราอ่ะ อยากจะสื่อสารกับเขาอะแล้วให้เขาไม่ได้รู้สึก offend หรือว่าต้องปกป้องตัวเองอะค่ะ เราก็ลองเริ่มมาใช้ I message สมมุตินะคะ ถ้าเกิดการที่ เขาอะชอบเดินจับมือเรา แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เราชอบมากๆเลย แล้วพอหลังๆเหมือนเขาจะลืมไปไม่ได้จะเดินจับมือเราเหมือนก่อนสมมตินะคะ แทนที่เราจะบอกว่าทำไมเธอไม่จับมือเราเลยเดี๋ยวนี้หรือว่าทำไมเธอไม่ถ่ายรูปให้เราเลยเดี๋ยวนี้ แบบในใจผู้หญิงมันนอยไปแล้วว่าเอ้ยไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเมื่อก่อนแบบจับมือตลอดเวลาอะไรเงี้ยใช่ไหม คำถามที่ง่ายแล้วหลุดออกไปได้มากที่สุดคือทำไมเธอไม่ถ่ายรูปให้เราเหมือนเมื่อก่อนเลยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเดินจับมือเลย เนี่ยการที่ถามแบบนี้ไปคนฟังปุ๊บเริ่มเลยว่าเฮ้ยชิบหายแล้วแบบฉันจะเกิดอะไรขึ้นวะฉันรีบแบบเฮ้ยไม่ใช่หรอกเป็นเพราะว่าอย่างงู้นอย่างนี้อ่านี่ไงมันก็เกิดการแก้ตัวหรือว่าการ มันไม่ได้ทำให้ conversation ของมันของของการคุยกันดีขึ้นอะแต่ถ้าเกิดพูดใหม่ว่า เออฉันน่ะชอบนะเวลาเดินไปไหนด้วยกันแล้วเธอจับมือเออฉันรู้สึกดี เหมือนตอนสมัยก่อนเนี่ย เราเดินไปไหนมาไหนด้วยกันจับมือกันตลอดเวลาเลยอ่ะจบ หรือ บอกใหม่ก็ได้ว่า ฉันน่ะรู้สึกดีมากเลยเวลาเธอแบบว่าถ่ายรูปให้อะไรเงี้ย เออรู้สึกว่าเป็นรูปที่ฉันจะยิ้มสวยที่สุดเวลาเธอถ่ายรูปให้เพราะฉัน มีตากล้อง วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ย คืออะไรก็ได้ที่มันเป็นฉันไม่ใช่ยูอะค่ะ มันก็จะทำให้ มันก็จะทำให้ผู้ฟังอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเรากำลังจู่โจมเขา แล้วดราม่ามันก็จะเกิดน้อยลง เพราะว่าการที่เราไม่ได้ไปจู่โจมเขา เขาก็ไม่จำเป็นต้องตีกลับอะไรมา หรือว่าแก้ตัวอะไรมา เขาแค่รับฟัง แล้วก็การที่คุยกันนะคะมันทำให้ดราม่าหรือไอ้ตรงภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้ทะเลอะค่ะ มันได้สื่อสารออกมาบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้คุยกันนะคะ มันเหมือนจะเห็นเฉพาะ behavior ข้างบน ซึ่งต่างคนต่างเดามันดราม่าแน่นอนนะคะ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ นอกจากจะให้ ข้อคิดนะคะ ในเรื่องของการที่ว่าคุณอย่าไปวัดใครเลยว่าเขารักเรามากกว่าหรือเรารักเขามากกว่า เพราะความรักนะคะ นับไม่ได้ค่ะ เป็นนามนับไม่ได้ แล้วก็ทุกคนมีพจนานุกรมในเรื่องของความรักอะ่ะ ไม่เหมือนกันเลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มแปลความหมายเอง โดยที่ไม่ถามอะค่ะ มันจะเกิดดราม่าได้ง่ายมาก เพราะว่าเราแปลพฤติกรรมจากแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง ถ้าอยากจะคบกันให้ยืดนะคะ อย่าลืมพัฒนาเรื่องการสื่อสาร อันนี้พี่นกพูดจริง ๆ ว่ามีเพื่อนฝรั่งหลายคนนะคะ ที่มีดราม่ากับเพื่อนสาวของเขา ซึ่ง ผู้หญิงไม่ว่าจะชาติไหนก็จะมีดราม่าคล้ายๆกันค่ะ ซึ่งเขาก็พูดเลยว่าทำไมไม่ถาม <laughs> คือตามความรู้สึกผู้ชายอ่ะทำไมไม่ถาม ถ้าถามแล้วชัวร์แล้วอ่ะว่าไม่ถูกใจจริงๆ โอเค คุณจะงอนก็ได้ แต่คุณถามก่อน <laughs> อันนี้คือคอมเมนต์ที่เจอมาหลายคนมากนะว่าแฟนเม้งแฟนงอน แฟนดราม่าอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้ลองแบบใจร่มๆ แล้วก็ลองตั้งสตินะคะ หาคำถามที่ที่สามารถทำให้เราสื่อสารกันได้ต่อเป็นคำถามที่ทำให้เกิดความเข้าใจกันได้ต่อ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ